ฮะสวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งกับผมโอ๊คในเกม Red Alert 3 Uprising ในคลิปที่ 8 ในโหมด Challenge นะครับ ในครั้งนี้จะมาปลดล็อก อะไรกันดีเอ่ย ก็ยังเหลืออยู่ 1 2 3 4 5 6เหลือ 6 อย่าง ที่เราสามารถปลดล็อกได้นะครับ ส่วนถ้าย้อนในเรื่องเก่าๆก็คือ Aircraft Carrier ผมยังไม่ได้ปลดเอ้ยไม่ใช่ ผมยังไม่ได้แก้เวลาผมยังไม่ได้แก้เวลาของ Aircraft Carrier เนาะยังเท่าเดิมยัง ไม่ว่างมาแก้ แต่ว่าตรง Motorcycle เรียบร้อยนะครับ แก้แล้วเรียบร้อยเหลือ เกือบ5 นาทีเนาะผมก็ใช้โซเวียตเจอโซเวียตเหมือนเดิมบู๊กันเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ ไม่ค่อยได้เปลี่ยนวิธีเท่าไหร่แต่ว่าผมเปลี่ยนมาใช้มอไซค์แล้วก็เร็วขึ้นมาก นะก็โอเคมา ส่วนในครั้งต่อไป ผมเล็ง Steel Ronin เอาไว้โอเคคือมันเป็น challenge หลักด้วยเนาะ สัญลักษณ์วงกลมเป็น challenge หลักสามเหลี่ยมเป็นรองมาเดี๋ยวเรามาปลดล็อก challenge หลักกันก่อนนะเหลืออยู่อันเดียว Symphony of Steel Unit Empire ก็ต้องใช้ Empire ลุยเท่านั้นตามกฎของผมที่ผมได้ตั้งเอาไว้ตั้งแต่ต้น 11 นาทีเจอ 3 Kenji ดูซิว่าจะไหวไหมมาโอเคลุย
I'm impressed. You have done well to get this far. But now it is time for my legions of Steel Ronin to put you to bed.
โอเค ครั้งนี้ Kenji จะใช้หุ่นยนต์มาบุกเหมือนมาแก้แค้นเราเลยเนาะ แล้วก็ในแมปนี้ให้ตังค์เยอะมาก
Construction complete.
ผม
New construction options.
รู้สึกดีกับมันมากอะ ให้ตังค์เยอะมาก ปกติแต่ละด่านจะให้แค่10,000เดียวเนาะแต่ก็ไม่รู้นะว่าทำไมด่านนี้ให้มา
Building. Construction complete.
20,000 ก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน ในแผนของผมในครั้งนี้ก็คือผมจะไม่สร้างโรงคนอะไม่มีประโยชน์ที่จะสร้าง แล้วก็อัพจรวดแบบนี้
Advanced rocket pods upgrade authorized.
คงพอจะเดาได้เนาะ Steel Ronin แพ้ Striker VX แต่ถ้าลองคิดกลับกันถ้าเกิดผมเป็นศัตรู แล้วถ้าเกิดรู้ว่า
Construction complete. New construction options.
จะเอา Striker VX มาบุก
Building.
แน่นอนต้องมีแน่นอน
Building.
Archer Maiden
Construction complete.
ดังนั้นผมจะใช้ Striker VX บุกอย่างเดียวไม่ได้ผมต้องมีพวก เทงกุ ติดไปด้วย แค่อย่างเดียวไม่พอหรอก Striker VX อย่างเดียวไม่น่าเอาอยู่ เนาะ โอเค คือผมไม่รู้ว่าศัตรูมันจะมาเร็วหรือเปล่านะตรงนี้ผมไม่รู้จริงๆถ้าเกิดมาเร็วก็คือว่าถือว่าผมโชคร้ายอ่ะเพราะผมจะไม่สร้างโรงคน
Construction complete.
ขอเก็บ
New construction options.
คอส 500 เนี่ยไว้ก่อนดีกว่า
Construction complete.
ขอสร้างแทงกุติดไว้สัก3ตัวเนาะ
Building.
น่าจะพอ ลงแร่2โรงลงน้ำมัน2โรงโอเคน่าจะพอนะ โอเคออกมาแล้วหนึ่งค่อยๆสร้างออกมา ฐานนี้สร้างเทงโกส่วนลงนี้ก็สร้าง Striker VX ไปแล้วกัน unit นี้ถือเป็น unit ที่3ของ Empire นะที่ผมได้ปลดใช่ปะวะ
Upgrade complete. New construction options.
unit ที่3 อันแรกเป็น Archer Maiden อันที่2เป็น
Building.
Striker VX โอเคเดี๋ยวครั้งนี้ผมจะได้ Steel Ronin มาร่วมทีมเพิ่มขึ้น
Building.
ก็ใช้ได้นะ3ตัวน่าจะพอ
VX, all systems green.
ตัวนี้ถือเป็นกำลังรบหลักเลยนะครับ Striker VX เนี่ย โอเคเดี๋ยวอัปเกรดรอไปก่อน ตรงนี้4ตัวก็น่าจะพอแล้วโอ เค
VX, all systems green.
บินขึ้นมาเลย เดี๋ยวมา standby รอตรงนี้ไปก่อน แน่นอนศัตรู ตามการคาดเดาของผมต้องมีแน่นอน Archer Maiden
VX, all systems green.
ผมก็เลยต้อง เตรียม เทงกุไว้รับมือนะ
Enemy units detected.
อะไรมา นี่ไงตามที่คิดเลยมีแน่นอน Archer Maiden อ่ะ เพราะว่า คนสร้างเกมเขาก็คงรู้แหละว่าเราจะใช้วิธีนี้บุก
Upgrade complete.
เนาะเพราะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้ว
Building.
อ้าวผิดคาดไว้ มาก่อนเลยเว้ย
Our base is under attack.
โอเคมัน
Repairing.
ที่ผมเอาลงผลิตรถเนี่ยมาตั้งด้านหน้าเนี่ยก็มีอีกเหตุผลหนึ่งนะ ก็คือ
Report.
มันแข็ง
A unit is under attack.
ศัตรูก็
Scanning for enemies.
พอมันเข้ามาปุ๊บมันก็คงจะยิงไอ้ตรงนี้ก่อนนะตรงนี้ก็ ถือว่า เป็น
Enemy units detected.
ช่วยถ่วงเวลาสักแป๊บหนึ่ง
Building.
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วอะ มาเร็วมากด้วย จริงๆผมควรจะบุกเร็วกว่านี้นะ เฮ้ย บอกให้ยิงคนก่อนสิ
Our base is under attack.
ขึ้นไป นี่ใช้แทงไอใช้
Clear view.
VX ยิงดีกว่า เนี่ยแรงจะตายเราอัปเกรดจรวดแล้วด้วยกลัว
What do you see?
ทำไม
Got it covered. VX, all systems green.
โอเค ไป
All systems green.
ตรงนี้ขอสำรองอีกสัก4ตัวโอ้เหลือเฟือมากๆอ่ะไปลุย
Building. Enemy base detected. Enemy units detected.
นี่ไง Archer Maiden บาเลยเนี่ยหลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย
Patrol. Scanning. Secure the area.
ก่อนอื่นก็ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
A unit is under attack.
Clean.
ตอดลงใหญ่ก่อนเลย
Neutralize them.
อย่ารอช้าเอาลงกวาดคน ให้หน่อย
Our base is under attack.
Engage.
กวาดคนให้หน่อยอู้ระวัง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 
Target in range.
กวาดคนให้หน่อยสิ โอ้มี Steel Ronin แล้วด้วยอ่ะ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
You can't miss them. Clear for strike.
ยิงคนก่อนยิงคนก่อน ตรงนี้คือเอาศัตรูมาแล้วเว้ย
Repairing.
On watch.
ขึ้นมา
Scanning for enemies.
ช่วยตรงนี้หน่อยสิ
Patrol.
ตรงนี้ก็อ้าวโอเคก็ เก็บลงคนก่อนลงคนก่อน เดี๋ยว
A unit is under attack.
ไอ Archer Maiden ออกมาอีกเดี๋ยวมันจะยุ่ง
Anything down there?
โอเคตรงนี้ก็ซ่อมแซมไปนะ
Patrolling.
เทนกุผมคงไม่ซื้อแล้ว นะ
They're right here, Command.
ไม่รู้จะซื้อทำไมอ่ะ4ตัวแค่นี้ก็พอละมั้ง
Stop them.
เดี๋ยวกลับมาซ่อมยังได้เลยเนี่ย
Enemy units detected.
จริงๆ
Report. Safety's off.
เตรียมตัวให้ดีพวกแกเอ้ย
Building.
โอเคขอเพิ่มหน่อยอยากได้เยอะๆโอเคกวาดมันไป
Don't hesitate. Neutralize them.
ระเบิดทิ้งซะ
Stop them.
บึ้มไปอ๋อคิดเหรอว่าจะเข้ามาได้นะ
Copy that.
ฮะ
You can't miss them. VX. All systems green. All systems green. Anything down there?
ตรงนี้อ่ะมาเสริมตรงนี้เลย
Yes, sir.
เพราะว่าเดี๋ยวก็มีในบ้านก็จะมีตัวที่เพิ่งสร้างออกมาใหม่เดี๋ยวช่วยคุ้มกันได้ไม่เป็นไร
They're right here, Command. Target in range. VX. All systems green. All systems green.
โอเคปีนขึ้นมา
Go. Striker standing by. They're right here, Command.
เก็บกวาดโรงผลิตรถให้หน่อยเดี๋ยว
Verticals clean.
มันสร้างรถฐานออกมา อีก
Yes, sir.
Our base is under attack.
ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะสร้างเป็น หรือเปล่านะตรงนี้ผมก็
We have them.
ไม่รู้นะ
A unit is under attack.
Going in.
อะไรอ่ะ
Don't hesitate. On our scanners.
Unit lost.
โอ้โหแรงใช่เล่นนะ
Hey, hey! Hitting the boost!
ลง
We have them.
ผมไม่อยาก เสีย VX มากกว่านี้แล้ว
Anything down there? Verticals clean. Cleared for strike.
เสียดายเวลา
Sleeper ambush ready. Building.
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย เทนกุกวาดคนให้หน่อย
Enemy units detected.
จะช่วยได้มากเลยเนี่ย
You can't miss them.
กวาดมันซะระเบิดมันซะ
Select location.
All systems green. All systems green. Down there.
ไม่ต้องมั้งแค่ระเบิด
Scanning. We see them.
โรงไฟฟ้า นี้ได้ก็คือ
A unit is under attack.
ไอ้พวกในบ้านคง ตายหมดแล้วมั้งเนี่ย
Anything down there?
โอ้แล้วมันฉลาดเลยนะมันยิงตัว ดาวก่อนเลยอะ
An enemy has been defeated.
Go.
อ้าว
VX. All systems green.
ฐาน ระเบิดก่อนที่
All systems green. Scanning for enemies.
ลูกธนูจะยิงมาถึง
Patrol.
โอ้แบบนี้ก็มีด้วยเว้ย
Copy that. Clear view.
โอเคตรง นี้เบอร์ 2
Verticals clean. Go.
เป้าไป นะ
Copy that. Patrol.
จะเอามาทำไม นะโหแสดงว่าผมไปกดติดด้วยใช่ไหมเนี่ย
Secure the area.
อ่ะไม่เป็นไร เวลา6 นาทีโหใช้เวลาไปครึ่งแล้วนะ บุกได้ฐานเดียวเอง
Enemy units detected.
เร่งมือหน่อยเร่งมือหน่อย
Anything down there? Patrolling.
ตรงนี้เบอร์2
In motion. Looking for some fun!
โอเคเทนกุฝากกวาดให้ด้วย
Clear view.
A unit is under attack. Our base is under attack.
โอเคตรงนี้มารวมทัพกันหน่อยรวมๆกันรวมๆกัน
Copy that. Anything down there? Verticals clean.
ฐานนี้น่าจะบุกได้เร็วกว่าเดิมนะผมคิดว่า
Enemy base detected.
ศัตรูโอ้บานเลยอ่ะ
All set. On watch.
เพียบเลย
In position.
โอ้ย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 ระวังระวังระวัง
Release! Scanning for enemies.
กวาดเท่าที่กวาดได้ไปซะ
Target in range. Rockets on.
อะไรยิงได้ก็ยิงไปก่อน
Enemy units detected.
In motion.
มันจะตอดก็ปล่อยมันไป
Copy that.
Building.
Clear view.
อยากตอด ก็ปล่อยมันไป
Yes, sir. Secure the area.
โอ้ตรงนี้นี่เพียบ เลยอะ
Yes, sir.
A unit is under attack.
อะไรก็ ช่างอะยิงลงผลิตรถก่อน
You can't miss them. Don't hesitate.
โอ้มันเยอะมันเยอะมันเยอะ
Our base is under attack.
ฐานเยอะมากเยอะมาก
Patrolling VX. Go.
ไม่ไหวไม่ไหว
All systems green. All set.
ยิงไอ้นี่ก่อนสิ
Enemy base detected.
Repairing.
On watch.
เยอะ มากอะเยอะกว่าที่คิดอะ
What do you see? Copy that. All systems green.
เดี๋ยวค่อยรวมไปตะลุมบอลมันทีเดียว
Scanning for enemies.
จบ
Secure the area. In motion.
ฐานเนี้ยมีไม่ค่อยเยอะนะ
Target in range.
น้อยกว่ามากอะ
That one!
แปลกเนอะ หรือมัน เป็นเฉพาะฐาน
Striker pilot, scanning for enemies. Report.
อะไรก็ช่างเอามารวมๆกันหน่อย
Engaged. Safety's off.
หวังว่าคงทัน นะ 11 นาทีอะ
We have them. On our way.
เพราะฐานนี้ก็น่าจะ จบแล้ว
Secure the area.
ตรงนี้คือ
All set.
วิ่งเร็วเหลือเกินเร็วเหลือเกิน
Got it covered.
ไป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 
Engaged.
Building.
เทงกุเดี๋ยวช่วยหน่อย
Target in range.
ตรงนี้เรามีกี่ตัว7ใช่ไหม โอเคเหลือเฟือเหลือเฟือ
You can't miss them. Neutralize them.
มา
Rockets on. Take them out.
Select location.
Engaged.
แทงบัสเตอร์ช่วยกันหน่อยนะ
Anything down there?
A unit is under attack.
On our way.
เฮ้ยอย่าให้รถแร่มันยิงอย่าให้มันยิงอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
Patrolling. Point my prey.
โอเคยิง
Take them out.
ปาดใส่มัน ปาดใส่มัน
We have them. Now.
ช่วยผมได้เยอะ ยิงแรงกว่ามาก อย่างขนาด
An enemy has been defeated.
In motion. Got it covered.
ขนาดยิงพร้อมกันนะยังแทบจะพังก่อน
In motion. Scanning for enemies. Got it covered.
เท่าไหร่ละ8 นาทีเหลือเวลา3 นาทีกว่า
On our way.
3 นาทีก็น่าจะพอมีเวลาให้ผมเอาเทงกุไปช่วยนะ
Ready, Mecha 行くぞ
น่าจะพอมีเวลา3 นาที ไม่ถึง 3 นาทีด้วยซ้ำเนี่ย2
Enemy units detected.
นาทีกว่า2 นาทีครึ่งน่าจะทันนะ
These guys belong
เนี่ยมันยากตรงฐานนี้ฐานเดียวเนี่ย ฐานอื่นไม่เท่าไหร่ หรอก
Clear view. What do you see?
Enemy base detected.
ไอ้คนฝูงเมื่อกี้อยู่ไหน แล้ววะ
Vertical's clean. Copy that.
เอาไม่อยู่ใช่ไหมไม่อยู่ก็
Anything down there?
จัดสิจ๊ะ นี่มันอยู่ตรงนี้ในบาร์เลยเนี่ย
Engaged. These guys belong to us.
Building.
We have them.
ดีมากพี่น้อง
A unit is under attack.
Fly! Hitting the
ลง
In position.
กวาดให้หน่อย
Don't give them a chance! What's this?
กวาดให้หน่อยอย่าให้มันมายุ่งกับเรา
Target in range. Secure the area.
เหลืออีก2 ตัวแล้วเลยกวาดกวาดกวาด
Clear for strike.
ต้องช่วยเก็บ ไอ้นี่ให้ด้วยนะ
Neutralize them.
ไอ้โอ้โล Steel Ronin นี่ก็เยอะเหลือ
Scanning for enemies.
เกินว่ะ
In motion. Target acquired.
เร็วเร็วเลยโอ้และในบ้านนี่เพียบเลยอะ
Patrolling.
ไหวไหม
Release.
ไหวไหม อ้อมก่อนอ้อมก่อนจะทันไหมเนี่ย
Secure the area. Got it covered.
จะทันไหมเนี่ย
Building.
The start of legend.
บิน
Jet Tango, top speed.
นี่มันมานะใช่ไหมมานะใช่ไหม
Anything down there?
บินอ้อมไป1 นาทีครึ่ง ทันไหมโอ้แต่ในบ้านเนี่ยเยอะมากอ่ะ
Vertical's clean.
Enemy base detected.
Scanning for enemies.
นี่ไงช่วยหน่อย
Balloon bombs ready.
แบ่งเบาภาระให้หน่อย
Select target.
บอลลูนบอม
Jet mode, no complaint.
พวกบ้านนี่ก็เยอะเหลือเกินวะ
Get Penguin top speed.
นี่เก็บกลุ่มนี้ให้หน่อย
Eagle go. I'm
ลง
Patrol. Neutralize them.
โอ้ยมันฉลาดซะด้วยนะมันยิงไอ้ตรงนี้แล้วก่อนอ่ะ
In motion.
ดีมาก
Copy that. We got these.
เร็ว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 เหลือ 4ตัวแล้วเร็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 ว
No survivor. No survivor. On watch.
เหลือ4ตัว แล้ว
They think they can take us?
ยิง Archer Maiden ก่อนมันจะสอยแล้วเร็ว
We're in charge here.
ที่เหลือค่อยว่ากันไม่เป็นไร ตัวสอยหมดแล้วตัวสอยหมดแล้วทันไหม จะทันไหม ต้องทันสิ ทันสิ
Secure the area.
ห่างๆหน่อยนะห่างๆหน่อยนะ
Going in.
ห่างๆหลังนี้หน่อย ทันไหมต้องทันสิ โอเคทันแบบเฉียดฉิว จบแล้วใช่ไหมเรียบร้อย
What have you done? Oh, you're cheating, aren't you?
มันว่าเราโกงอ่ะเราโกงตรงไหนอ่ะ อ๋อโกงตรงที่แบบเราใช้ unit บินได้ใช่ไหมเพราะ Steel Ronin มันตอบโต้ไม่ได้ไง กลายเป็นว่าเราโกงซะงั้น โอเคก็ ทันเวลานะครับ ทันเวลามา30กว่าวินาทีโอเคเนาะด่านนี้ ตามความคิดผมก็จริงๆก็ไม่ยากเท่าไหร่ โอเคปลดล็อก Steel Ronin เรียบร้อยนะดูซิว่า หลังจากเคลียร์ challenge หลักไปแล้วดูซิจะมี challenge ไหนโผล่ขึ้นมาปึ๊บ1 2 3 4โอ้ เพิ่มมา4เลยดูซิมีอะไรบ้าง เดี๋ยวขอเริ่มจาก challenge หลักเลยก่อนนะ Athena Cannon เอาเลยเว้ยเจอเจลิเดียแน่เลยอะ Athena Cannon เนี่ย ด่านนี้ก็ยังถือว่ายากนะ แล้วคือ ผมต้องใช้พันธมิตรในการสู้กับเจเขาด้วย unit ผมก็ยังไม่ค่อยมีเลย Aircraft Carrier โอ้โหก็กว่าจะได้สร้าง คงต้องไปปลดอย่างอื่นก่อน ถึงจะได้มาเล่นแบบนี้ โอเคส่วนในครั้งนี้คืออะไร เชโรโดน อันนี้ก็น่าสนนะเจอมอสควิน เชโรโดนน่าสนอยู่เหมือนกัน ก็คงจะเป็น map ที่แบบว่า สารพิษเยอะๆใช่ไหมผมพอจะจำได้อยู่บ้าง อันแล้วเนี่ย Twin Blade เฮ้ยของลูกหนานมาแล้วเว้ย Twin Blade แล้วเนี่ย King Oni โอ้โหยักษ์ใหญ่พี่ยักษ์ใหญ่ของเรา แต่ให้เวลาไม่เยอะแสดงว่ามันก็ ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นี่ถูกไหม ไอตัวที่น่าจะยากก็คงเป็นเวลาแบบ เนี่ยประมาณ10กว่านาทีอ่ะน่าจะเริ่มยากแล้ว ตอนนี้เรามี challenge ใหม่เพิ่มมา4 challenge อันเดี๋ยวไว้เลือกทีหลังนะครับผมก็ยังตัดสินใจไม่ได้คือกะว่าจะเคลียร์ของเก่าก่อน ผมเพิ่งเคลียร์ Steel Ronin ไปใช่ไหมครั้งต่อไปที่ผมเล็งๆไว้นะ ผมอยากจะเก็บโซนญี่ปุ่นก่อนอ่ะเพราะว่ามัน ไม่น่าจะยากเกินไปนะ ซีวิงอันนี้อาจจะยากหน่อยแต่ว่า ไอ Wave Force Tower น่าจะได้นะผมคิดว่าน่าจะพอมีลุ้นเท่าที่ผมไปส่องๆดูแล้วประมาณ2นาที Twin Blade โอ้ โดนประกบคู่แบบนี้นี่แบบเจ็บจี๊ดเลย วีล่ากับจายส์ โอเคก็ในครั้งต่อไปมีแนวโน้มสูงว่าจะปลด Tower Core นะเจอทาคาระ 3-1 อีกแล้วแต่ใน map นี้ก็จะมีปืนใหญ่ช่วยยิงเนาะก็สมกับเป็น map ที่ไว้ปลดล็อกปืนใหญ่เหมือนกัน โอเคผมกะว่าจะเก็บของเก่าก่อน ส่วน Assault Destroyer ตรงนี้ก็มัน6 นาทีครึ่งเองอะ จะทำยังไงให้บุกทีเดียวแล้วตูมหายให้หมดอะตรงนี้ก็ผมก็ต้องไปคิดอีกทีนึง โดยส่วนตัวแล้ว ปลดล็อก Tower Core น่าจะง่ายกว่า โอเคเนาะตามลำดับที่ผมคิดไว้ก็อาจจะเป็นTower Core ในครั้งต่อไป แล้วก็จะกระโดดข้ามไป Assault Destroyer แล้วก็กลับมา Sea Wing แล้วก็ อาจจะเอาทันย่าก่อน Sea Wing ลองต้องเปลี่ยนบ้าง โซเวียตนี้ช่วงโซเวียตนี้แทบจะไม่ได้แตะเลยนะช่วงนี้โอเคก็เอาไว้ก่อนในครั้งหน้าน่าจะปลดล็อก Wave Force Tower นะครับตามนี้ โอเคก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมผลงานของผมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้า ในเกม Red Alert 3 Uprising ในคลิปที่ เท่าไหร่แล้วอะคลิปที่9นะครั้งต่อไปนะครั้งที่9โอเคในการปลดล็อก Wave Force Tower นะครับเจอเจทาคาระในเกาะแห่งยิ่งใหญ่ โอเคสำหรับในครั้งนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย